ภัยตรงนี้ผู้เจ้าเรียกอีกอย่างว่าอมาตาปุกติกภัย ภัยที่แม่ลูกรักกันขนาดไหนก็ช่วยเหลือกันไม่ได้ นะ แม่ เจ็บแทนลูกไม่ได้แก่แทนลูกตายแทนลูกไม่ได้ ลูกรักแม่ขนาดไหนก็แก่แทนแม่ตายแทนแม่เจ็บแทนแม่ไม่ได้ นะเป็นภัยที่แม่ลูกรักกันก็ช่วยเหลือกันไม่ได้ทุกคนต้องช่วยตัวเอง นี่แหละทำไมผู้เจ้าบอกต้องพึ่งตนพึ่งธรรม ดังนั้นต่อให้โยมไหว้ศาลพระพรหมพระภูมิไหว้เทพไหว้พรหมอะไรก็ไม่มีใครช่วยได้ พรหมก็ไม่สามารถต้านทานความแก่เจ็บตายได้ไม่งั้นเทวดาทุกชั้นจะตายเหรอตายหมด มีฤทธิ์มีอำนาจวาสนามียศศักดิ์ตายเรียบ ฤทธิ์ช่วยให้ให้พรหมไม่ตายได้ไหมไม่ได้ นะ พุทธเจ้าจึงบอกกับเกวัตตะพระองค์อึดอัดขยักขยงเกลียดชังต่ออิทธิปาฏิหาริย์ และอาเทศนาปาฏิหาริย์คือการกำหนดรู้จิตเนี่ยเป็นอย่างยิ่ง มันดึงให้เราไปสนใจออกนอกทางอริยสัจสี่ไปหมดเลย ทำให้เราเนี่ยพึ่งตนพึ่งธรรมไม่ได้ นั้นทุกวันนี้เราไม่ต้องไปพึ่งนะพระพรหมพระภูมิศาลเจ้าที่อะไรเนี่ยไม่มีโยม ผู้เจ้าตรัสเป็นเดรัจฉานวิชา นะ ไม่ใช่ความเป็นมงคล นะ ดังนั้นจริงๆไม่มี นะ เดี๋ยวนี้คนที่ศึกษาพุทธศาสนาเขาลื้อศาลออกหมดเลย นะ ลื้อเกลี้ยง ประกาศอิสรภาพ ไม่ต้องพึ่งใคร นะอืม เพราะนั้น ผู้เจ้าเป็นคนบัญญัติไว้เอง นะ ว่าการดูหมอดูฤกษ์ดูยามสะเดาะเคราะห์ปลุกเสกเป็นหมอปลุกเสก การบวงสรวงการแก้บน นะการสอนมนต์กันผีบ้านเรือนนะการรดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์เป็นเดรัจฉานวิชา ลองไปดูพระสูตรนี้ก็ได้ อีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิด เพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้อยู่คืออะไรบ้าง การบนขอลาภผลต่อเทวดา การทำการบวงสรวงแก้บนสอนมนต์กันผีบ้านเรือน ทำกระเทยเป็นชายทำชายเป็นกระเทยทำพิธีปลูกเรือน ทำการบวงสรวงในที่ปลูกเรือนการพ่นน้ำมนต์จริงๆตรงนี้ในบาลีมีรดน้ำมนต์ด้วย การรดน้ำมนต์และการพ่นน้ำมนต์สองอย่างเลยนะ อันนี้สำนวนท่านพุทธาท่านแปลตกไปตรงนี้ในบาลีจะมีสองอัน การบูชาเพลิงพวกบูชาไฟประกอบยาสำลอกนะส่วนภิกขุในธรรมวินัยนี้เธอเว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนั้นเสร็จแล้วแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง ไปดูหมอปลุกเสก นะ ตรัสเหมือนกันผู้มีศีลไม่เป็นหมอทายโชคลาง นะเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้อยู่คือไรบ้างทายลักษณะในร่างกายทายนิมิตลางดีลางร้ายทำนายของตกทำนายฝันทำนายชะตา ทำพิธีโหมเพลิงทำพิธีเบิกแว่นเวียนเทียนซัดโปรยแกบโปรยลำโปรยข้าวสาร นะจุดไฟบูชาพิธีเสกเปล่าพลีด้วยโลหิตเป็นหมอดูอวัยวะร่างกายหมอดูภูมิที่ตั้งบ้านเรือน ดูลักษณะในไร่นาเป็นหมอปลุกเสกหมอผีหมอทำยันกันบ้านเรือนส่วนภิกขุในธรรมวินัยนี้เธอเว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตผิด เพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนั้นเสร็จแล้วแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง นะ เนี่ยโยมผู้เจ้าห้ามหมดเลยนะอ่า เห็นไหม ขวางมรรคผลนิพพานเล่มนี้ทำเพื่อให้ รู้ว่า ธรรมะเหล่าใดขวางมรรคผลนิพพานต่อโยมบ้าง นะ คนที่ทำตรงนี้เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ คติของผู้มีมิจฉาทิฏฐิมีสองอย่างตรัสไว้กับคามินิคือนรกหรือกำเนิดเดรัจฉาน แล้วโยมว่าผู้เจ้าจะพูดเล่นไหมล่ะ ผู้เจ้าคำพูดไม่มีผิดอยู่แล้วเป็นอากาลิโก เพราะนั้นอย่าไปเกี่ยวข้องกับมันเลยโยมนะมันไม่มีประโยชน์ ผู้เจ้ายืนยันว่าสัตว์เป็นไปตามกรรม สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรมไม่ได้เป็นไปตามอำนาจของการดลบันดาลจากใครผู้เจ้าปฏิเสธตลอดเวลา นะ มันเป็นมิจฉาทิฏฐิแบบที่หนึ่ง คือมิจฉาทิฏฐิว่าสุขทุกข์หรือกรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาล สี่ความเห็นผิดที่โสดาบันต้องละได้หนึ่งสุขทุกข์หรือกรรมเกิดจาก ผู้อื่นบันดาลสองสุขทุกข์หรือกรรมเกิดจากตนเองบันดาล สามสุขทุกข์หรือกรรมเกิดจากทั้งตนเองและผู้อื่นสี่สุขทุกข์หรือกรรมเกิดขึ้นมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุสี่ความเห็นนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งหมด นะ เอาแค่ความเห็นแรกว่าถ้าโยมไม่เชื่อว่าสุขทุกข์หรือกรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาล การบนบานศาลกล่าวจะหมดไปจากประเทศไทยทันทีใช่ไหม ถ้าเรามีความศรัทธาและเชื่อว่าพุทธเจ้าพูดถูกแน่นอน ว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม นะถ้าเราถูกพุทธเจ้าก็ผิด พุทธเจ้าบัญญัติผิดทันทีเลย โยมบัญญัติใหม่ได้เลยว่าสัตว์โลกเป็นไปตามอำนาจศาลพระภูมิศาลพระพรหมเทพเจ้าที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์สวนป่าศักดิ์สิทธิ์ คำพุทธเจ้าไร้ความหมายทันทีเลยใช่ไหม โยมก็ต้องเปลี่ยนสรณะใหม่ศาลพระภูมิสรณังกัจฉามิ ใช่ไหม แต่เรากำลังพุทธังสรณังกัจฉามินะโยมนะ พระพุทธเจ้าเลิศที่สุด ใช่ไหมอ่า ไม่มีหรอกโยม นะเชื่อพระพุทธเจ้าแล้วชีวิตโยมจะหมดทุกข์ไปเลย นะ พระองค์จึงบอกว่าความทุกข์ของโสดาบันเหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บเทียบกับผืนดินในมหาปฐพี ทุกปุถุชนเนี่ยเท่าดินในมหาปฐพีทุกโสดาบันเหลือเท่ากับเศษดินปลายเล็บ เห็นนะ มาเป็นโสดาบันกันดีกว่าโยม นะ ทำหนังสือโสดาบันไว้ให้เล่มนี้ นะ อันนี้ ขวางโสดาบัน อันนี้เป็นโสดาบัน เลือกเดินเอาขาวกับดำนะ <laughs> อ่าฮะ โดยตรงออกมาเลย กับทุกคนใครก็ได้อานนท์ก็มีสารีบุตรก็มี ปริพาชกก็มีลาหุนก็มีสารีบุตรโมคคัลลานะอนุรุทธะเยอะแยะเลย พระพุทธเจ้าทั้งหมด เป็นหลักธรรมคำสอนทั้งหมด
ดำเนินการ
เรื่องของพระเรื่องของฆราวาสเรื่องของความเจริญของโลกความสูญสิ้นของโลกความดับสลายสัพพัญญูโยมรู้ทุกเรื่องอ่ะ
อ๋อ ทั่วไปของ
บัญญัติทุกเรื่องเลย
ของอ๋อครับผม
โลกแตกสลายยังไงดวงดาวดวงจันทร์เกิดมาได้ยังไงมนุษย์เกิดมาได้ยังไงผู้เจ้าบอกหมดนะเพศชายเพศหญิงปรากฏยังไงคำว่ากษัตริย์มีได้ยังไงคำว่าราชาเกิดมาจากอะไรคำว่าพราหมณ์ครั้งแรกในการบัญญัติของโลกเนี่ยมายังไงโอ้โหรู้ทุกเรื่องเลย
แล้วแล้วอย่างนี้เราจะมีวิธีการที่จะเผยแพร่พุทธวจนะได้อย่างไรครับ
นะ นี่ไง ก็เอาซีดีเอาหนังสือเนี่ยหนึ่ง
อ่าฮะ
สั่งสมเสพครบด้วยตนเองซะก่อน โยมอยากจะเผยแพร่แต่สุตตะยังไม่มีในหัวเลยจะเอาอะไรไปเผยแพร่
ก็คือเราก็ต้องรับรับรู้มาก่อน
รับรู้ก่อนโยมต้องอ่านก่อนวันนี้เอาหนังสือมาแจกใช่ไหม
ครับผม
เอาซีดีมาแจกให้เราฟังให้เราอ่านใช่ไหม
ครับผม
สั่งสมสุตตะให้มากเข้าไปในแอปพลิเคชันก็ได้หนังสือทุกเล่มเรามีให้อ่านฟรี เข้าไปในเว็บไซต์วัดนาป่าพงก็ได้นะฟรีหมดนะ
ครับผม
อ่ามีแต่องค์ความรู้ทั้งนั้นเลย นะ อ่า เข้าใจไหม
ครับผม
แล้วจากนั้นอยากเผยแผ่เอาเลยเต็มที่
จะจะถือว่าเป็นเป็นการทำบุญทำทานอะไรไหมครับจะได้บุญแบบว่าคือ
ได้อะไรผู้เจ้าตรัสไว้
อ่าฮะ
เวลาโยมไปเผยแผ่คำผู้เจ้า โยมกำลังแสดงสิ่งที่ผู้เจ้าบัญญัติว่าบัญญัติถูกต้องไหม
ครับผม
และแสดงสิ่งที่ผู้เจ้าไม่ได้บัญญัติว่าไม่ได้บัญญัติถูกต้องไหม
ครับเปรียบเทียบกัน
อ่า อันเนี้ยอ่าอันเนี้ยผู้เจ้าไม่ได้บัญญัติโยมก็ต้องบอกว่าไม่ได้บัญญัติ อันนี้ผู้เจ้าบัญญัติโยมก็ต้องบอกว่าผู้เจ้าบัญญัติ อะไรที่โยมกำลังแสดงสิ่งที่ผู้เจ้าภาสิทธิ์ว่าภาสิทธิ์ไม่ได้ภาสิทธิ์ว่าไม่ได้ภาสิทธิ์ โยมกำลังแสดงสิ่งที่ผู้เจ้าประพฤติมาว่าประพฤติมา เช่นพระองค์ไม่เคยรดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์โยมก็พูดตรงๆแสดงสิ่งที่ผู้เจ้าไม่ได้ประพฤติ
ครับ
นะพระองค์ไม่เคยทำแต่พระองค์ประพฤติอย่างไรโยมก็บอกว่าพระองค์ประพฤติอย่างนั้น
ถ้า
อานิสงส์ได้อะไรอ่ะเดี๋ยวให้จบก่อนจะได้ตอบเป็นคำถามคำถามไป
ครับ ครับ ครับผม
เพราะโยมกำลังถามว่าได้อานิสงส์อะไรใช่ไหม
ครับผม
ผู้เจ้าบอกคนที่ทำอย่างนี้เป็นผู้ทำมหาชนให้มีความสุข ทำความเจริญแก่มหาชน ตนเองจะประสบสิ่งซึ่งเป็นบุญเป็นอันมาก และเขาเป็นผู้ทำพระสัทธรรมให้ตั้งมั่น พระอานนท์ถามว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นบุญเป็นอันมากที่เขาประสบ
ขอกลับบ้านนะ
ผู้เจ้าบอกเขาจะไปตั้งอยู่ในสวรรค์ตลอดหนึ่งกัป
โอเค
และจะไม่พลาดธรรมอันเกษมจากโยคะ นี่คืออานิสงส์เขา นะ จำได้ยัง นะ
ครับผม ถ้าเกิดว่าอย่าง
เขาไม่พลาดธรรมอันเกษมจากโยคะรู้ไหมคืออะไร คือนิพพาน นะเขาจะไม่พลาดนิพพาน
ถ้าเกิดว่าเรารู้แต่ว่า
นะ อืม
คนอื่น คนหมู่มหาชนเขาไม่รู้กับเรา ถ้าเราไปแย้งเนี่ย มันจะไม่ มัน มันจะไม่แบบ
โยมจะเอาความจริงหรือเอาของปลอมล่ะนี่แหละความยากในความเป็นรัตนห้า
คือ <chuckles> ครับผม
คนที่จะประกาศคำตถาคตยากไหม ยากเพราะหมู่สัตว์กำลังเดินไปสู่ความหลง พระพุทธเจ้าลำบากกว่าเรามาก พระพุทธเจ้าตรัสรู้มาเนี่ยต้องชนกับความเห็นมิจฉาทิฏฐิทั่วโลก โยมยังนิดเดียวกระพี้เดียว อ่อนมากเลยผู้เจ้าหนักหนาสาหัสกว่าเราเยอะนะ ผู้เจ้าถูกชฎิลสามพี่น้องแกล้งเนี่ยนะ พ่นควันใส่ปล่อยน้ำท่วม ผู้เจ้าเดินจงกรมบนน้ำไม่ตายทำยังไงก็ไม่เป็นอะไร นะเพราะนั้นผู้เจ้าโดนสารพัดหนักกว่าเรานะกว่าจะรู้ธรรมะนี้ได้ ก็หนักกว่าเรา นั่งบนหนามเดินบนหนามนอนบนหนาม อดอาหารกินอุจจาระวัวควายปัสสาวะเป็นอาหาร โยมไม่เคยทราบหรอกใช่ไหม โยมต้องได้อ่านพุทธวจนะจะรู้ว่าผู้เจ้าลำบากมาก แต่โยมแค่นั่งอ่านง่ายๆ แล้วเอาไปบอกต่อแล้วบอกว่ายาก โอ้โห ผู้เจ้าฟังท้อใจแย่เลยใช่ไหมเออ เราจะต้องมีเทคนิคมีวิธี ค่อยๆระหว่างที่เรายังทำไม่ได้ เราก็สั่งสมสุตตะไป โยมกำลังไปพูดเรื่องจริงเรื่องแท้ประกอบด้วยประโยชน์แต่คนฟังไม่พอใจผู้เจ้าบอกให้เธอเลือกกาละในการพูด
ใช่ครับใช่ใช่
เห็นไหม โยมเลือกกาละโยมต้องรู้จักเทคนิคสิมีเทคนิค โยมอยากให้เขารู้ของจริงอยากสงเคราะห์อนุเคราะห์ ญาติสาโลหิตหรือคนที่เรารัก ก็ต้องอนุเคราะห์ให้เขารู้จักพุทธวจนะให้เขาศรัทธาพระพุทธเจ้า ใช่ไหม
ก็คือต้องต้องบางทีเราอธิบายไม่ได้เราก็ต้องพามาที่ว่าที่ว่าเห็นแจ้งเห็นจริง
อ่า อืม
อย่างอย่างเช่นสำนัก
อืม
อย่างอย่างเช่นที่วัดป่า ก็คือสามารถเข้าไป แสวงหรือไม่ก็เข้าไปศึกษาในข้อมูลที่ว่าในอินเทอร์เน็ตก็ได้ใช่ไหมครับ
อืม
อ่า
อืม
แต่ส่วนมากคนเราเราจะไม่ค่อยได้มีเวลาอ่านขนาดนั้น อาจจะอ่านได้ทีละนิดละนิด แต่ก็ยังดีอ่ะผมว่า
คือ โยมถ้าโยมได้ทราบพระสูตรที่ตรัสไว้กับคามินี้ พระเจ้าบอกถึงแม้เขาจะเข้าใจธรรมที่เราแสดงเพียงสักบทเดียว ข้อนั้นก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่เขาทั้งหลายตลอดกาลนาน พระเจ้าขอคำเดียวแค่นั้นนะ
ครับผม
ไม่ได้ขอเยอะเลย แต่ขอให้รู้คำที่ถูกต้อง ถ้าโยมรู้หลักการพวกนี้พระเจ้าสอนเนี่ยมีแต่ง่ายกับง่าย แต่เราเจอคำสาวกเนี่ยงงกับงงนะ สับสน นะ เนี่ย เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ดังนั้นเล่มหนึ่งเนี่ยโยม เข้าใจแค่หน้าเดียวก็เหลือเฟือแล้ว หลุดพ้นได้แล้ว นะ
ใช่ครับ
เป็นอย่างนี้ อ่า
ขออนุญาตครับมีมีท่านใดจะสอบถามขอเชิญน้ำใหม่ครับ
อยากถามอ่ะ
เดี๋ยวขอไมค์ได้ไหม
ควรจะสวดบทไหนอย่างหนูเนี่ยสวดพระไตรปิฎกแล้วก็อิติปิโสตามอายุอย่างนี้นะคะว่าจะทำให้ชีวิตดีขึ้น
ไม่มีไม่มีไม่มี
เหมือนไปบวช
สวดนะ
พราหมณ์
โยมเช็คก่อนบทสวดของโยมเป็นพุทธวจนะหรือเปล่ามันเป็นบทแต่งใหม่ซะส่วนมาก พระศาสดาสวดอะไรผู้เจ้าสวดตัวนี้ อิทัปปัจจยตาและปฏิจจสุบาท เวลาพระศาสดาอยู่วิเวกหลีกเล้นผู้เดียวพระองค์สาธยายตรงนี้ นะ ไม่ได้สาธยายอย่างอื่น แต่คำที่ออกจากปากพระศาสดานั้นดีหมด นะสวดได้หมด นะ แต่อะไร ที่ผู้เจ้าสวดด้วยพระองค์เองคือตัวนี้ และตัวนี้ผู้เจ้าเรียกว่าเป็นอริยญายธรรม ธรรมะที่ทำให้คนเป็นอริยะ ผู้เจ้าบอกใครเห็นปฏิจจสุบาทผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นตถาคต นะ ท่องตัวนี้เลยง่ายๆไม่ถึงสิบนาทีก็เสร็จแล้ว
ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะ ประโยชน์ในการติดตามนั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัสนะว่า ประโยชน์ของการติดตามนะก็คือ เพื่อให้ ผู้เก่านะธรรมะที่พวกเราสั่งสมมานานนะ ประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่าง นะกถาวัตถุสิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ถ้าไม่ใช่เพื่อประโยชน์อันนี้ผู้เก่าไม่สมควรจะติดตามไม่มีความจำเป็นนะ แต่เพราะความจำเป็น จึงต้องติดตามพระศาสดาอย่างใกล้ชิดก็เพื่อได้ฟังกถาวัตถุสิบอย่างนี้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่างนี้เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลสนะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามนะเราติดตาม ฟังธรรมะพระศาสดาเพื่ออะไร นะ และพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ